รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย O2 Premium คืนชีวิตให้กับแผ่นดินไทย
โอทูฟราโวกาสนับสนุนเกษตรกรไทยก้าวไกลสู่อินเตอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับเรานะครับ ในสัปดาห์นี้ทุกเช้าวันจันทร์เจอกันแน่นอนนะครับ
อ่าอ่าครับ
กับรายการรู้ค่าเกษตรไทยทางททบ 5แห่งนี้เลย
อ่า
เช้าๆแบบนี้นะฮะโอ้โห เป็นไงคุณเจมส์
ครับผมแอมรู้หรือไม่ว่าเนี่ยเสื้อสีหวานแหววเนี่ยที่พวกเราสองคนใส่มาเนี่ย
ทำไมวันนี้เราดูเหมือนแบบ
อ่า
บอยแบนด์เกาหลีหรือเปล่า
ใช่ จริงๆแล้วเราจะไปลุยนะฮะสวนกล้วยไม้นะครับท่านผู้ชม
อ๋อ
เลยแต่งตัวนี่ให้เข้ากับบรรยากาศที่มันแบบหวานเหมือนกับแบบหน้าตาเรา
ทาง costume บอกว่าหน้าเราสองคนเนี่ยเหมือนโจรไม่เหมาะกับการที่จะไปดูกล้วยไม้
อ่า อ๋อเอ้ย อืม
ให้ใส่เสื้อสีชมพูนิดนึงเพื่อดับหน้าตาของเรานะฮะแต่วันนี้นะครับ
อ๋อ
น่ารู้จริงๆรู้ค่าเกษตรไทยในวันนี้ต้องติดตามนะฮะตลอดทุกช่วงรายการเลยเพราะว่า
ครับผม ครับผม
มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกล้วยไม้หลายคนนี่อาจจะไม่รู้ว่าวิธีการเพาะปลูก หรือว่าเทคนิคต่างๆหรือว่าอะไรอย่างนี้ความสวยความงามแล้วเรื่องราคาด้วยว่าเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ตลอดทั้งรายการนี้เราจะอุดมไปด้วยดอกไม้แน่นอน
อ่าใช่ครับ ใช่ อ่า อ่า
คุณเจมส์วันนี้ชอบหรือเปล่า
ชอบเลยครับเพราะว่า
เป็นคนชอบปลูกดอกไม้หรือเปล่าครับเนี่ย
ก็ชอบบ้างอะครับผมแต่ว่าเห็นกล้วยไม้แล้วแบบเฮ้ยมันสวยอะก็เลยแบบสนใจเลยวันนี้
นี่เลยนี่คุณเจมส์เข้ากับคุณเจมส์มากเลยวันนี้เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าว่า
โอเคครับ
กล้วยไม้นี่สวยขนาดไหนแล้วก็
ครับผม
พี่เกษตรกรรอเราอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวไปเจอเกษตรกรด้วยครับไป
อ่า ครับไป
ตอนนี้นะครับธุรกิจเงินล้านที่บอกไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้วนะครับว่าทำเงิน ขนาดไหนนี่วันนี้เรามีเกษตรกรตัวจริงนะครับที่ปลูก กล้วยไม้นี่เดี๋ยวขอต้อนรับเลยครับสวัสดีครับพี่บุญเสริมครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในทุ่งกล้วยไม้นะ สวนกล้วยไม้นี่ตอนนี้ตรงข้างหน้านี่คือกล้วยไม้ปะครับ
ครับ
กล้วยไม้ครับ อันนี้เป็นกล้วยไม้สกุลแวนด้า
เออ สกุลแวนด้านะครับ
อ๋อ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ได้รับสกุลไหนที่ได้รับความนิยมมากครับ
ก็กล้วยไม้ที่ ส่วนใหญ่ที่จะส่งออกนอก
อ่า
ตอนนี้ก็ มีสกุลหวายนะฮะหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
ที่ขายได้ดีๆแล้วก็สกุลแวนด้าที่ส่งนอกได้นะ
ที่ขายได้ดี
อ๋อ
อืม
ครับผม
ก็มีอยู่สองตระกูลที่ส่ง
ครับ
อ่า
ออกนอกนั่นเองนะครับ
ครับ
ครับผมก็ตอนนี้คือตรงนี้มันอายุประมาณเท่าไหร่ครับที่เราเห็นตรงนี้
อันนี้คือออกจากขวดมาได้ประมาณสัก3 เดือนวันนี้ครับ
อื
อ๋อ 3 เดือนอันนี้คืออายุประมาณ3
ม
เดือน
ออกจากขวดนะครับ
แล้วอีก ต้องอีกกี่เดือนมันกว่ามันถึงจะออกดอกครับ
อันนี้อายุได้ประมาณสัก3 เดือน ได้ประมาณสัก10 เดือนถึง1 ปีเราจะ เอาไปขึ้นกระเช้าแขวนอีกที
อ๋อ
อ๋อแขวน
นะครับ
ที่ไปแขวน
แล้วก็ สามารถออกดอกได้แล้ว
แล้วก็เลี้ยงจนกว่าจะออกดอกนะ
อืมนะครับ
อ๋อ ครับ
ถามเลยดีกว่าคุณพี่บุญเสริมเนี่ยทำกล้วยไม้มากี่ปีแล้วฮะ
เริ่มสนใจมาตั้งอายุนั้น16 17
โอ้16 17
ฮะ
ตอนนี้ก็ทำมาได้ประมาณ
ตอนนี้ 30 กว่าปีครับ
30 กว่าปีแล้ว
โอ้
แต่
อืม
ถือว่าเป็น
ถ้าทำเป็นธุรกิจก็มาสัก20 กว่าปี
อ๋อ
ครับ
อืม
คือเริ่มต้นเดิมทีเนี่ย
ครับ
สนใจโดยส่วนตัวสนใจโดยความชอบ
ชอบ
ชอบกล้วยไม้ชอบความสวยความงามพอบางทีเนี่ยกล้วยไม้เนี่ยบางทีการพอเราอยู่กับมันมากๆมันเหมือนลูกเราเหมือนกันนะ
ครับ
เราก็แบบในการชื่นชมในการดูการเจริญเติบโตพอออกดอกไปแล้วเนี่ย
ครับ
แหมมันพอชอบมากชอบมากมันก็เกิดการต่อยอด
ใช่
พอเริ่มเพาะพันธุ์เองอะไรอย่างนี้
ก็คือเหมือนว่าเริ่มจากใจรักมาก่อนใช่
เริ่ม
อ่
ไหมครับพี่
ใจรักแล้ว
า
ใจรักมาก่อนแล้วก็ปลูกมาเรื่อยๆเลยทำมาจนเรียกว่าชำนาญอะ
ก็ ครับปลูกเรื่อยๆ
จนแบบสามารถเป็นธุรกิจ
เออ
แล้วก็สะสมขึ้นมาเยอะๆขึ้นมาแล้วก็
เติบโตใหญ่มาได้ ครับผมอืม
มีช่องทางก็เลยทำเป็นธุรกิจครับ
ก็เลยแบบ โหเพียบเต็มไปหมดเลยนะครับ
ตอนนี้โอ้โหนี่เป็นกะเกิดตอนนี้เป็นธุรกิจหลักของคุณพี่เลยใช่ไหมครับการปลูก
ครับ ธุรกิจหลัก
อืม
เมื่อก่อนนี้จะทำแบบสวนส้มเขียวหวานด้วย
อ๋อจะมีสวนส้มเขียวหวานด้วย
อืม
แต่ตอนหลังนี่สวนส้มไม่ได้ทำนะครับ
อ๋อก็หันมาทำกล้วยไม้อย่าง
อ๋อ
ครับ
เดียวเลยนั่นเองฮะ
แล้วที่พี่บุญเสริมเนี่ยปลูกและเพาะพันธุ์อยู่ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดกี่สายพันธุ์พี่กล้วยไม้เนี่ยครับ
เออ
โอ้ค่อนข้างเยอะ มันจะมีทั้งแวนด้าไอโคเซนด้า
ครับ
อืม
มีวาดโคมีพันแท้
โอ้โห
พวกเขาแกะพวกช้างพวกไอเยเลสพวกลูกผสมข้ามตระกูล
อ๋อ
โอ้โหมีหมด
โหถือว่าเป็นเกือบ 20กว่าสายพันธุ์เลย
ครับ
คือ
ที่ปลูกใช่ไหม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้อย่างหนึ่ง
อ่า
อ๋อเนี่ยเห
อันนี้
อ๋อนี่นะฮะ
รอครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมอืม
เรียก พญาไร้ใบ
อ๋อพญาไร้ใบ
อ๋ออย่างนี้ฮะที่เรียกว่าพญา
ครับ อันนี้ก็เป็นกล้วย
แล้วโตมามันจะเป็นแบบนี้ป่ะครับหรือว่าอย่าง
ไร้ใบ
ไม่เป็นอันนี้ส่วนใหญ่จะมีใบน้อยมากถ้าไม่มีใบช่วงออกดอกใบก็จะไม่มี
อืม
จะมี
อืม
อ๋อ
รากแล้วมีดอกมาเลย
อ๋อคือรากมันจะเหมือนว่าสวยแล้วก็
ไม่มีใบ
ครับ
ยาวยาวลงมา
ไม่มีใบ
ครับ
อ๋อ
ครับนี่วันนี้น่าสนใจจริงๆกับรู้ค่าเกษตรไทยครับแต่ช่วงหน้าฮะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการเพาะปลูกของพี่บุญเสริมกันนะคุณเจมส์
ครับ
ช่วงหน้าต้องมาถามพี่จริงครับผม
นี่ครับ ต้องมาถามตัวจริง นะฮะประสบการณ์30กว่าปีนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราไปอยู่กันช่วงหน้าครับ
กล้วยไม้หรือออคิดเป็นพืชวงใหญ่ที่มีดอกสวยงาม มีความหลากหลายทั้งสีสันลวดลาย ขนาด รูปทรง และกลิ่น เรียกได้ว่าเป็นพืชดอกที่มีความหลากหลายมากที่สุดกลุ่มหนึ่ง มีมากกว่า 800 สกุล พบในธรรมชาติมากกว่า 20,000 ชนิด ด้วยความสวยงามและความหลากหลาย ทำให้กล้วยไม้เป็นที่นิยมไปทั่วโลก มีการปรับปรุงสายพันธุ์ โดยการผสมข้ามชนิด ข้ามสกุล มากกว่า 30,000 คู่ผสม ทำให้กล้วยไม้มีความสวยงาม และเป็นที่ต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญยิ่งผสมสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่ๆ ราคาและความต้องการก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะคะ ในส่วนกล้วยไม้ของพี่บุญเสริมมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยค่ะ ถ้าให้บอกทั้งหมดคงไม่ไหวนะคะ แค่ยกตัวอย่างบางสายพันธุ์ที่นิยมกันมากที่สุด ก็มีแคทลียา แวนด้า และรองเท้านาลี รองเท้านาลีพันธุ์นี้แหละค่ะ ที่มีราคาสูง แถมยังเป็นที่ต้องการในตลาดมากเลยทีเดียวด้วยนะคะ สนับสนุนรายการโดย O2 Premium คืนชีวิตให้กับแผ่นดินไทย
โอทูฟราโวกาสนับสนุนเกษตรกรไทยก้าวไกลสู่อินเตอร์
สนับสนุนรายการโดย O2 Premium คืนชีวิตให้กับแผ่นดินไทย
โอทูฟราโวกาสนับสนุนเกษตรกรไทยก้าวไกลสู่อินเตอร์
ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ในสวนกล้วยไม้ของ
อ่า
พี่บุญเสริมแล้ว
อยู่ในลายล้อมแล้วของกล้วยไม้โห
โอ้โห
ครับ
กล้วยไม้นี่เราจะพาเดินทัวร์กันพี่บุญเสริมบอกเดี๋ยวอยากจะ
ครับ อ่าครับ
เอากล้วยไม้ไหนไปกลับบ้านได้เลย <laughs> ไม่ใช่แล้วเล่นคือบอกให้ดูได้เลยเดี๋ยววันนี้จะให้ข้อมูลเต็มที่
อือฮึครับ
นะครับเพราะว่าประสบการณ์ กว่า 30 ปีที่ปลูกมาเนี่ย
อ่าที่สั่งสมมาจะเป็นอย่างไรอ่าครับ
เราต้องเรียนรู้กันเลยนะครับกล้วยไม้อย่างแรกเลย เริ่มปลูกนี่มันทำยังไงฮะ
เริ่มปลูกอย่างที่ บอก ออกจากขวด
ต้องเพาะเข้าไปอ๋อมันจะเป็นขวด
อ๋อ
ทีแรกเราจะกล้วยไม้จะมีสองเพาะได้สองวิธี
คือ
อืม
อ๋อ
คือหนึ่งเพาะเมล็ด
ครับ
เพาะเมล็ดก็คือการขยายพันธุ์ด้วย
ครับ
อืม
เมล็ดจะได้ไม้พันธุ์ใหม่ๆอันนี้เขาเรียกว่าการพัฒนาพันธุ์
ครับ อื
อ๋อก็
ม
พอ
คือจะได้เหมือนว่าไอ้วิธีเนี้ยจะได้สายพันธุ์ใหม่ๆออกมานั่นเองครับ
ครับ สายพันธุ์ใหม่ๆออกมาฮะใช่พอเราได้สายพันธุ์ใหม่ๆออกมาแล้ว ได้ข้อดีของเขาคือ ดอกสวยออกดอกเก่งเลี้ยงง่ายโตไวเนี่ย
ครับ อืมอืม คือสามารถควบคุม
เราสามารถไปเพาะเนื้อเยื่อ
อ๋อ
เนื้อเยื่อได้
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยที่เห็นอย่างเงี้ยครับผมเยอะแยะมากมายตรงนี้
อ่าพี่
นี่ดอกอันนี้คือพันธุ์อะไรครับ
อันนี้คือพันธุ์แวนด้าครับ
วันด้าอ๋อหน้าตามจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
แต่มันก็มีหลากหลายสีนะเพราะว่าผมเห็นเดิน
แวนด้าก็มีหลากหลายสีด้วยกันครับ
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าสียังไงฮะ
สีเขาเรียกว่าสีแดงอะไรนะครับ
ม่วง อ๋อนี่คือสีแดงนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ก็คือพันธุ์แวนด้านี่ที่พี่บอกเนี่ยคือพันธุ์ที่ส่งออกนี่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้คือ
ใช่
ขนาดประมาณขนาดนี้เลยหรือเปล่าครับที่ว่าที่แบบ
ที่ส่งออกส่วนใหญ่จะประมาณไซส์ จะอยู่ประมาณขนาดนี้
อ๋
ครับ
ไซส์นี้
ครับ
อก็คือหมายว่า
แล้วอย่างนี้มันอีกกี่วันประมาณจะออกดอกฮะ
อย่างนี้แหละครับ
มันจะมี
อย่างนี้ก็ อันนี้เขาใกล้จะออกแล้วนะ
ใกล้จะออกแล้ว
อ๋อ
ครับ
อ๋อพี่ดูยังไงนะพี่โทษที
พอไซส์เขาใกล้มันได้แล้วครับ
อ๋อคือดูจากไซส์ของมัน
อ๋อไซส์แล้วดูจากไซส์มัน
ครับ
ใช่ไหมครับ
แต่กล้วยไม้เนี่ย แวนด้าเนี่ยจะมีทั้งออกดอกเก่งออกดอกไม่เก่ง
ก็มีด้วยเหมือน
อืม
ฮะถ้าออกดอกไม่เก่งเนี่ยส่วนใหญ่ออกปีละครั้ง
กัน ปีละครั้ง
ปีละครั้งส่วนใหญ่จะออกหน้าพฤศจิกาธันวามกราช่วงนั้นนะครับ
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าออกดอกเก่งเนี่ยเขาสามารถออกดอกได้ตลอดปีจะออกช่วงไหนก็ได้นะครับ
ได้ตลอดทั้งปีเลย คือนี่มันก็มีหลากหลายนี่เห็นไหมท่านผู้ชมโอ้โหนี่สวยมากครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้จะเป็นไม้หอม
เออเนี่ยนี่ก็สวย
ส่วนใหญ่จะหอมครึ่งวันเช้าจะหอมแรง
เหลือง
หอมเลยฮะ
กลิ่นหอมเลย
แต่ตอนนี้เรามาถ่ายตอนอาทิตย์นี่ประมาณบ่ายๆ
บ่ายจะเย็นแล้วกลิ่นจะน้อยลงครับ
จะเย็นแล้วนะครับ กลิ่นก็จะไม่ค่อยมี
อืม
แต่ถ้าเช้าๆนี่พี่บุญเสริมบอกว่าหอมจริงๆนะฮะแล้วการปลูกพอเมล็ดเสร็จเราก็ก่อนเอาออกจากขวดมาเนี่ยเราต้องมีวิธีการยังไงต่อ
ครับ ออกจากขวด ของที่วิธีที่สวนนี่ก็จะ ออกขวดใหม่ก็จะไว้ในที่กันฝนนะ
อืม
อ๋อ
แล้วผึ่งในตะกร้าพลาสติก
อ๋อก็จะมีการผึ่งในตะกร้าพลาสติก
แล้วก็กันฝนได้แล้วก็งดน้ำ3 วันประมาณ
อ๋อคือห้ามโดนน้ำเลยใช่ไหมครับ
อ๋อคือผึ่งไว้
จะไม่
พี่
ลดน้ำเลยประมาณ 3วัน
คือออกจากขวดมาปุ๊บเนี่ยก็จะผึ่งให้แห้งเลยคือแบบว่าห้ามโดนน้ำเลยและระยะเวลาของมันเนี่ยที่ห้ามโดนน้ำนี่ต้องกี่เดือนครับพี่
ใช่ฮะ
สาม
3 วัน
3 วันใช่ไหมครับอ๋อ
อ่าก็คือประมาณ3 วันแล้วในพอ
หลังจาก3วันไปแล้วเราก็รดน้ำวันละครั้ง
หลัง
อ๋
นะครับ
อ๋อรดน้ำวันละครั้ง
อ
รดด้วยฝักบัวอะไร
แล้วตอนนี้เรามีตัวช่วยนอกจากรดน้ำแล้วมี อะไรอย่างอื่นไหมฮะ
ถ้าไม้ ในที่ใหญ่ๆจะเป็นสปริงเกอร์เนี่ยครับเนี่ย
อ๋อจะเป็นสปริงเกอร์
อ๋อที่เห็นเนี่ยครับท่านผู้ชมสปริงเกอร์ที่ติดอืม
ใช้ระบบสปริงเกอร์ครับ
แล้วก็พอในช่วงผึ่งน้ำเสร็จ รดน้ำตอน เอามารดน้ำแล้วเป็นอนุบาลแล้วเนี่ย
อนุบาลแล้วก็ประมาณทัก พอต้นเริ่มแข็งแรงก็สัก2 อาทิตย์ก็จะเริ่มให้ปุ๋ยให้ยาเชื้อรา
ใช้ปุ๋ย
อ๋อ
มีอะไรบ้างครับปุ๋ยที่ให้
ปุ๋ยก็ที่ให้ส่วนใหญ่เป็นสูตรเสมอ
สูตรเสมอ
อ๋อครับ
20 20 20
อ๋อ20 20 20
แล้วก็ ยาเชื้อรานะครับ
อ่านะครับป้องกัน
ครับแล้วก็มีสารฟลาโวนอยด์อะไร
อ๋อ อ่าเป็นสารฟลาโวนอยด์
อ๋อนั่นคือตัวช่วยนั่นเอง
สารชีวภาพนะครับ
เป็นสารอินทรีย์ฟลาโวนอยด์นั่นเองใช้ตัวไหนบ้างครับพี่
ก็จะมีตัว เร่งนะครับ
ตัวเร่งการเจริญ
อ๋อตัวเร่งกับตัว
เร่งการเจริญ
เติบโต
หนึ่ง
เติบโต
ครับ
อ่า
แล้วก็มีตัว ที่ตัวบำรุงดินที่
อ่
อ๋อตัว
นี่เขา
า
บำรุง
จะมาใช้
บำรุง
ดิน
เป็นตัว ทำให้ช่อดอกแข็งแรงนะครับ
อ๋อ ก็คือมันเอามาใช้ได้
อ๋อครับ
บำรุงดินนี่ก็ปรับสภาพดินนี่เอามาใช้ให้เพื่อให้ช่อดอกมันเนี่ยแข็งแรง
อ่าใช่ครับ
แล้วก็จะมีตัวป้องกันแมลงนะครับ
ป้องกันแมลงนะครับแล้ว
อืมก็ คือ3ตัวพี่ก็ใช้ 3 ตัวแล้ว3ตัวเนี้ยพี่มีวิธีใช้ยังไงครับผสมกับน้ำยังไงแล้วฉีด
สามตัว
ก็ ตัวเร่งเจริญเติบโต
ครับ
จะใช้ 0.5 ซีซี
0.5 ซีซี
อ๋อซีซี
ต่อน้ำเท่าไหร่
ตอนนั้น1ปี๊บ
หนึ่งปี๊บ
ต่อน้ำปี๊บ
ครับ
อืมนะฮะ
ปี๊บหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่พี่นัทหรือ 20
ตัวที่ 20 ลิตร
20 ลิตร
ลิตรอ่าอืม
ไอตัวปรับปรุงดินที่ใช้เรา
ครับ
ครับ
มาใช้สำหรับให้ช่อแข็งแรงก็จะใช้อยู่2 ซีซี
2 ซีซี
2 ซีซี
ครับ ไอตัวป้องกันโรคและแมลงก็อยู่ประมาณ ป้องกันใช้อยู่3 ซีซี
อ
3ซีซี
ื ม
ถ้าเกิดมี แมลงระบาดเราจะเพิ่มเป็น5
อ่า
ซีซี
อ๋อ
อ๋อก็ต้องดูแล้วแต่ว่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
แล้วแต่
อืม
นะฮะแต่ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า
ครับ
เงินดีหรือเปล่าอันนี้แค่นิดๆหน่อยๆนะแวนด้าแต่ไปดูที่พี่เจมบอก
ครับ
ที่มันแพงแล้วก็บอกว่ายากปลูกยากเป็นที่
อัน
ที่ว่า
นิยม
ใช่
นั้นแพงก็คือเป็นไม้ที่แบบ มันไม่ได้เลี้ยงจำนวนมาก
เออความแต่ความต้องการสูง
อันนั้นแพง เป็นต้นเนี่ย
นี่แหละนะฮะเดี๋ยวช่วง
แพงเพราะว่าเขาพอเลี้ยงได้เยอะไม่ได้พวกนั้น
อ่า
ครับ
อืม
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าต้องกลับมาอยู่กับเราต่อแน่นอนกับรู้ค่าเกษตรไทยครับ ครับพี่
พี่บุญเสริมใส่ใจดูแลประคบประหงมเจ้ากล้วยไม้เงินล้านของพี่เขาด้วยวิธีการอย่างนี้ค่ะ หลังจากที่เพาะเนื้อเยื่อในขวดแล้วนำเนื้อเยื่อที่เป็นต้นกล้าออกจากขวด วางผึ่งไว้ก่อนสัก3วัน แล้วให้น้ำแบบใช้ฝักบัวรดค่ะ จากนั้นจึงนำไปปลูกจะมีทั้งแยกปลูกในกระถาง ปลูกในกราบมะพร้าว และปลูกที่ตอไม้ค่ะ หลังจากนั้น2อาทิตย์ให้ปุ๋ยเสมอสูตร 20 และฉีดพ่นด้วยสารฟลาโวนอยด์ชนิดปรับสภาพดิน อัตราที่ใช้ 2 ซีซี และสารฟลาโวนอยด์ชนิดเร่งการเจริญเติบโตของพืช อัตราที่ใช้ 0.5 ซีซี และสารฟลาโวนอยด์ชนิดป้องกันโรคและแมลง อัตราที่ใช้ 3-5 ซีซี ผสมรวมกันต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นในช่วงเวลา 4 โมงเย็นค่ะ ฉีดพ่นทุกๆ 7-10 วันครั้งค่ะ สนับสนุนรายการโดย O2 Premium คืนชีวิตให้กับแผ่นดินไทย
โอทูฟราโวกาสนับสนุนเกษตรกรไทยก้าวไกลสู่อินเตอร์
สนับสนุนรายการโดย O2 Premium คืนชีวิตให้กับแผ่นดินไทย
โอทูฟราโวกาสนับสนุนเกษตรกรไทยก้าวไกลสู่อินเตอร์
ตอนนี้นะครับเรายืนอยู่ที่นี่เลยฮะแปลงที่บอกว่ามีมูลค่าที่สูงที่สุดครับกับดอกไม้พันธุ์
รองเท้านารีครับ
นี่เลยนะฮะกล้วยไม้พันธุ์นี้ พี่บุญเสริมเนี่ยบอกว่าแพงมาก ที่หนึ่งเลยนะตอนนี้ได้รับความนิยมมากนะครับมูลค่าการตลาดนี่สูงมากจริงๆนะฮะ
พี่บุญเสริมครับเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปถามในเรื่องของสารอินทรีย์ก่อน
ครับ
อืม
หลังจากที่พี่ได้ใช้สารอินทรีย์เนี่ยกับของกล้วยไม้พี่แล้วเนี่ย ผลผลิตนี่แตกต่างจากแต่ก่อนไหมพี่
แตกต่างที่เห็นได้ชัดนี่คือเรื่องแมลง
อ
อ๋อ
ลดน้อยลงได้เยอะครับ
ืมก็คือเรื่องแมลงนี่เห็นได้ชัดเลยว่าแมลงลดน้อยลงไปมากกว่าแต่ก่อนเลยนะครับอืม
เห็น การแมลงลดน้อยลงครับ
ก็ทำให้บางทีการลดต้นทุนในการใช้สารเคมีปราบพวก
อ่า
ศัตรูพืชพวกแมลงต่างๆเนี่ยมันก็ลดน้อยลง
อันนี้ เราก็เลยปลอดสารเคมีได้น้อยลง
อืม อ่าก็สุขภาพเราก็ดีขึ้นเลยนะพี่นะครับ
อ่า <laughs> แล้วรายได้นี่เป็นยังไงกล้วยไม้นี่ปลูกนี่รายได้ดีไหมพี่
รายได้เนี่ยก็ดีพอสมควร
นะฮะที่คนปทุมนะฮะเขาชอบแบบเขาเรียกว่าแบบไม่ค่อยอยากจะพูดมากเท่าไหร่แต่ก็รายได้ดีพอสมควรเนาะพออยู่ได้ก็
ตรงตัว
พออยู่ได้
เห็นรถหลายคันนะครับเห็นบ้านหลายอย่างใหญ่โตเหมือนกัน
อ่า
<laughs> นะก็พออยู่ได้ก็ถือว่าสามารถเลี้ยง
ครอบครัวได้สบายสบายครับ
ครอบครัวได้สบายๆเลยนะอยากให้
ครับ
พี่บุญเสริมเนี่ยช่วยฝากทิ้งท้ายกับคน่ที่อยากจะหันมาเล่นกล้วยไม้
อา ที่เริ่มต้นจะ
อืม
ที่ดูอยู่ทางบ้านที่อยากจะมาดูแลกล้วยไม้อย่างพี่เนี่ย
ปลูก
ครับ
คนที่จะยังไงครับช่วยฝากสักนิดนึง
ก็ฝากที่ก็ กล้วยไม้เนี่ยที่ผมเลี้ยงมาคือว่าใจรักโดยเฉพาะเลยนะ
อืม
อืมครับ
ใจรักโดยเฉพาะแล้วเราก็สามารถศึกษาด้วยตนเอง
อืม
เมื่อสมัยก่อนที่ศึกษามันก็ไม่มี
อ่าครับ
อืม
อินเทอร์เน็ต
<laughs> ไม่มี
ที่เราจะได้ค้นฟ้าเหมือนสมัยนี้นะ
ใช่นี่เราต้อง
เมื่อก่อนสมัยก่อนต้องหาจากตำรับตำรา
อ่าครับ
ครับ
กว่าจะหาได้แต่ละเล่มอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะยากแต่เดี๋ยวนี้ศึกษาทาง
มันจะยากลำบาก
อินเทอร์เน็ตอะไรเนี้ยมันศึกษาง่ายมากเลยนะครับ
ครับคลิกไปทีเดียวก็รู้เรื่องแล้ว
ครับ เรารักชอบอะไรเราก็ศึกษาให้ดีมันก็ได้ผล
นี่แหละครับคือสิ่งที่บอกอยากจะบอกท่านเกษตรกรที่ดูอยู่ทางบ้านหรือว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะฮะควรที่จะรักก่อนให้หัวใจกับมันไปก่อนนะครับ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วสิ่งที่เราให้มันไปอย่างเงี้ยหัวใจอย่างเงี้ยมันจะตอบแทนเรากลับคืนมาแล้วผมเชื่อว่าอย่างพี่บุญเสริมเนี่ยทำงานไปด้วยและก็มีความสุขไปด้วยแน่นอนนะครับนี่เราอยากฝากไปด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยกับพี่บุญเสริมมากครับ
ครับครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ดูดอกดีท่านผู้ชม
ครับ เป็นไงครับ
อยากได้อ่ะเมื่อวานวันแม่ไม่ได้ซื้อดอกมะลิให้แม่
แล้วได้ยังดอกมะลิได้ไหม
ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวต้องมาหากล้วยไม้ไปฝากคุณแม่แล้วกัน
ทำไมอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาไปฝากด้วยดีกว่าแต่ว่าก่อนที่เอาไปฝากเนี่ยฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับเกษตรกรที่ประสบปัญหาในเรื่องของเพลี้ยแป้งนะครับระบาดในไร่มันสำปะหลังนะครับแล้วก็โรคใบขาวในไร่อ้อยนั่นเองนะครับผม
ครับ ครับ
ให้ติดต่อมาที่เบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมจะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วครับของบริษัท
นี่เลย
O2 ไปแก้ไขปัญหาให้ท่านเลย ครับผม
แต่วันนี้นะครับ เราต้องติดตามแน่นอนนะครับกันได้เลยนะฮะกับรู้ค่าเกษตรไทย
อ่า
ทางททบ 5นะฮะทุกเช้าวันจันทร์แบบนี้นะเจอเราสองคนแน่นอน
ครับผม นะที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับเกษตรครับผม
นี่ให้ได้รู้เรื่องราวของเกษตรกรไทยนั่นเองนะครับแต่วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วเจอแอมกับเจใหม่ได้สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ถูกต้องครับผม ครับ ครับผม สวัสดีครับ เอ้ยไปไหนเอาไปไหนขอเขาก่อน
เฮ้ยไม่
เอ้ยต้อง